นี่นะคะ เดี๋ยวเราพามาดูต้นนางกวักของเรานะคะ ที่เราปลูกเอาไว้ อันนี้เราลงดินเอาไว้แบบวางหัวไว้ประมาณนี้นะคะ เนี่ยวางไว้แบบนี้นะคะ มันก็ขึ้นแล้วนะคะ นี่เพื่อนๆเห็นปะแล้วรากเขาก็เกาะติดดินแล้วก็เกิดหน่อขึ้นมาแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวหน่อเนี้ยนะคะ เราจะเอาไปปลูกใส่กระถางนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการปลูกให้เพื่อนๆได้ดูกัน เดี๋ยวเราแงะ กอนี้เลย นะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ นี่อันนี้เป็นชัวนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ อันนี้ ส่วนหน่อนี้นะนี่เมื่อกี้เราแคะมาแล้ว อันนี้เราแคะมาดึงทั้งหัวมาเลยนะคะ จริงๆอะวางแค่ข้ออย่างเงี้ยนะคะ ก็ขึ้นนะคะ เวลาเราวางข้อไว้แล้วหั่นเป็นตาๆนะคะ เป็นข้อแล้วมันจะแตกตามเนี้ยนะคะ นี่ที่มันแตกขึ้นมาใหม่เห็นปะ ตัวนี้ปลูกง่ายแต่ต้องแบบร่มหรือลำไรหน่อยนะคะ นี่หน่อเมื่อกี้นี้ที่เราขุดมานี่นะคะนางกวักของเรา ชอบแบบว่า ชื้นๆแฉะๆนะคะการปลูกนะคะ อยู่ในร่มลำไรชื้นๆอยู่ได้แน่นอนค่ะ คือตัวนี้ชอบนะคะ อันนี้เราปลูกฝังไว้ใน หน้าร้าน ข้างๆร้านของเรา วันนี้ไม่ได้อยู่ในบ้าน วันนี้อยู่ในร้านอยู่ในสวนต้นไม้นะคะ วันนี้มีลูกค้าเขามาเอาของ ก็เลยมาทำคลิปต้นนางกวักให้ดูนะคะ เพราะว่าไปเห็นพอดีกำลังงามเลย เนี่ยนะคะ เพื่อนเห็นปะ อันนี้เกาะแน่นแล้วนะ เนี่ยวางคอไว้แค่นี้เองค่ะเพื่อนๆเป็นแน่นอน เดี๋ยวอันเนี้ย เนี่ยส่วนเนี้ยเดี๋ยวเราจะตัดข้อให้เขามาวางไว้ตรงนี้เหมือนเดิม เดี๋ยวให้มาวางตรงนี้ มันจะได้ ขึ้นใหม่ขึ้นตามใหม่ เพราะว่าหน่อเขายังเขียวยังสดอยู่นะคะ ตัวเนี้ย ประมาณนี้ เราจะทำการขยายพันธุ์ฝังตาไว้ใหม่นะคะ เวลาเขาแตกมาใหม่มันจะได้แบบว่าทำจำนวนได้เยอะๆหน่อย เห็นเขาว่าตอนนี้ก็มีลูกค้าหลายท่านถามเหมือนกันนะคะ ต้นนางกวัก เขาว่าปลูกหน้าบ้านแล้วเป็นสิริมงคลดีนะคะ ตัวนี้ ต้นนางกวัก นี่เห็นไหมเพื่อน นี่หน่อเบลอเลย อันนี้เดี๋ยวเราไปตัดท่อนนะคะ เนี่ยตามตาอย่างเงี้ยนะคะ ขึ้นหมดเลยนะคะ มันจะแตกหน่อขึ้นมาใหม่นะคะเพื่อนๆ ขยายใหม่ มันวางเกาะมากเกินไป มันไม่โดนดิน เดี๋ยวมันจะไม่ค่อยแตก มีตัวศัตรูด้วยหอย เดี๋ยวอันนี้เราก็มาฝังดินไว้ได้เลยค่ะ มันจะได้แตกตามข้อ เดี๋ยวจะหั่นเป็นข้อๆนะคะ จากที่เราหั่นไว้นะคะ เป็นตาๆเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปวางไว้กับดินได้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวเพราะว่าตามข้ออย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะแตกขึ้นมาใหม่นะคะ ตัวนี้เลี้ยงง่ายนี่เป็นแว่นๆเป็นตาๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปฝังดินที่เราหั่นตาเมื่อสักครู่นะคะ
นี่นะคะ
เราก็มาฝังดินไว้อย่างนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ โอกาสที่มันจะมีเน่ามันก็มีนะคะ แต่ว่ามันก็จะแห้งไปเองนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะที่เราฝังเอาไว้เนี่ยค่ะหลายตานะคะ เดี๋ยวมันก็จะแตกตามข้อนี้ขึ้นมานะคะ นี่นะคะ ตรงนี้โอกาสเน่ามีนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวมันจะหายไปเองนะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวตัวนี้มันก็จะงอกขึ้นมาใหม่นะคะ ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปปลูกลงกระถางกันนะคะ ตัวนี้เวลาปลูกก็ไม่ต้องฝังลึกเช่นกันค่ะ อันนี้เราตัดท่อนเมื่อกี้นะคะ ดึงขึ้นมา เพราะว่าเกาะอยู่หน่อยเดียวเอง อันนี้ก็ปลูกเป็นนะคะ เดี๋ยวก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับต้นนางกวักของเรานี่นะคะ เดี๋ยวเราไปปลูกกันเลย เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ